ค่ะและขอเรียนเชิญค่ะท่านนายกเทศมนตรีตำบลวิชิตค่ะท่านนายกกรีฑาโชติวิทย์พิพัฒน์ได้ให้เกียรติในการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์และขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะที่มาร่วมเป็นเกียรติในงานของเราในค่ำคืนนี้นะคะตลอดจนนะคะทางด้านของท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวิชิตด้วยนะคะเรียนเชิญเพื่อเป็นเกียรติในพิธีเปิดด้านบนเวทีค่ะ
ค่ะ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ
เรียนนายไพโรจน์ศรีละมุนนายอำเภอเมืองภูเก็ตประธานในพิธี กับผมนายกรีฑา โชติวิทย์พิพัฒน์นายกเทศมนตรีตำบลชิดขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ ปัจจุบันเด็กเยาวชนและผู้สูงอายุมีความรู้ความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลก บุคลากรกลุ่มนี้จะต้องมีการพัฒนาความรู้และความสามารถอย่างต่อเนื่องอีกทั้งต้องปรับตัวเองให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันที่มีปัจจัยเสี่ยงต่างๆดังนั้นสิ่งที่เด็กและเยาวชนผู้สูงอายุต้องการคือการเปิดพื้นที่สร้างสรรค์เสมือนเป็นเวทีสำหรับเด็กเยาวชนและผู้สูงอายุได้มีโอกาสแสดงความสามารถในสิ่งที่ตัวเองเผยแพร่ต่อสังคมให้รับรู้ โครงการถนนเด็กเดินภายใต้เด็กชวนเล่าผู้เฒ่าชวนเดินแอดวิชิตซีซั่น 4 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 สิงหาคม 2568 โดยมีเป้าหมายหลักอยู่ ในที่พื้นที่เปิดให้กับเด็กและเยาวชนประชาชนร่วมกันแสดงออกและแสดงศักยภาพด้านต่างๆในรูปแบบกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมอาชีพแก่เด็กและเยาวชนส่งเสริมเด็กออกร้านค้าจำหน่ายอาหารภายในงาน กิจกรรมศิลปวัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์ด้านต่างๆกิจกรรมการร้องเพลงลูกทุ่งกิจกรรมพื้นที่สร้างสรรค์งานศิลปะกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้านกิจกรรมรำวงเวียนคกกิจกรรมการแสดงแฟชั่นจากผู้สูงอายุกิจกรรมถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นจากผู้สูงอายุการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินเยาวชนรุ่นใหม่ SC2 และก็วงทับ 5 โดยได้รับการบูรณาการการรวมเป็นส่วนร่วมของกองสวัสดิการสังคม โครงการลานสร้างสรรค์ สูงวัยสร้างสุข และห้องสมุดประชาชนเทศบาลตำบลวิชิต โครงการจินตนาการ แหล่งสีสัน โดยการร่วมคิดร่วมทำร่วมจัดการ เพื่อให้เป็นงานเด็กชวนเล่าผู้เฒ่าชวนเดิน at วิชิตซีซั่น 4 ตรงใจเด็กเยาวชนผู้สูงอายุอย่างแท้จริง รวมถึงการได้รับสนับสนุนจากหลายหน่วยงานทั้งสถานศึกษาในจังหวัดภูเก็ต หน่วยงานภาครัฐและเอกชนอาทิ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลวิชิต โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต โรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระราชูปถัมภ์โรงเรียนวัดเทพนิมิตร โรงเรียนอิสลามพัฒนาภูเก็ต วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลวิชิต จึงขอขอบพระคุณณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรและผมกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดโครงการถนนเด็กเดินภายใต้เด็กชวนเล่าผู้เฒ่าชวนเดิน at วิชิตซีซั่น 4 ประจำปีงบประมาณ 2568 และขอเรียนเชิญท่านร่วมรำวงเวียนคกเยี่ยมชมร้านค้าจำหน่ายอาหารสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆ เป็นฝันกำลังใจแก่เด็กเยาวชนผู้สูงอายุต่อไปขอเรียนเชิญครับ
ท่าน นายกเทศมนตรีตำบลวิชิต ท่าน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ท่าน เลขานุการนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต ท่านผู้บริหาร ของเทศบาลตำบลวิชิต ท่านปลัดเทศบาล ท่านกำนันตำบลวิชิต ผู้ใหญ่บ้าน ตลอดทั้งผู้มีเกียรติที่มาร่วม ในวันนี้ และก็พี่น้องประชาชนชาวตำบลวิชิต ที่เคารพทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ รับเชิญจาก เทศบาลตำบลวิชิตมาเป็นประธาน ในพิธีเปิด โครงการ เด็กชวนเล่า คนเฒ่าชวนเดิน ครั้งที่ 4 หรือว่าซีซั่น 4 ของเทศบาลตำบลวิชิตที่ได้จัดให้มีขึ้นตั้งแต่วันที่ 28 ถึงวันที่ 30 สิงหาคม 2568 ณ บริเวณที่ สวนภูวนาถสวนศรีภูวนาถแห่งนี้ สำหรับโครงการนี้นะครับก็ต้องขอชื่นชมทางเทศบาลตำบลวิชิตนะครับที่ได้ จัดโครงการดีๆขึ้นเพื่อส่งเสริมทั้งเรื่องของเด็กเยาวชนและก็ผู้สูงอายุด้วย นะครับซึ่งก็ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า เด็กเยาวชนก็คืออนาคตของชาติ นะครับ ต้องให้ความสำคัญ กับการพัฒนา หรือว่าส่งเสริมให้เด็กได้ มีการแสดงออก ให้เด็กได้มี ความรู้ในเรื่องของ ประวัติศาสตร์ นะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดภูเก็ตหรือว่าประวัติศาสตร์ของประเทศนะครับอันนี้ผมว่าน่าจะตรงกับวัตถุประสงค์ของเด็กชวนเล่านะครับ ที่ว่าเขียนโครงการขึ้นมา ในส่วนของกิจกรรมของผู้สูงอายุ ปัจจุบัน จะมีผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าคุณภาพชีวิตของประชาชนคนไทยดีขึ้น คนจะเสียชีวิต ในอายุที่สูงขึ้นนะครับคนมีอายุยืนขึ้น เพราะฉะนั้นก็ สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยต้องดูแลทั้งร่างกายดูแลทั้งจิตใจดูแลทั้งสังคม ให้กับผู้สูงอายุ การจัดกิจกรรมเพื่อที่จะส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าผู้สูงอายุหากว่าปล่อยให้อยู่บ้านตามลำพัง ก็จะ เศร้านะครับเศร้าคิดมาก นะครับเป็นห่วงลูกหลานต่างๆเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าได้มีกิจกรรมต่างๆร่างกายนะครับจิตใจ ของผู้สูงอายุก็จะดีขึ้นนะครับจะได้อยู่กับลูกๆหลานๆไปนานนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับก็ต้องขอชื่นชม การจัดโครงการของทางเทศบาลตำบลวิชิตในครั้งนี้ด้วย นะครับก็นอกจาก กิจกรรมของทั้งเด็กและเยาวชนและก็ผู้สูงอายุแล้วก็ทราบว่ามีการจัดกิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของ การจำหน่ายสินค้าต่างๆในบริเวณงานด้วยนะครับก็ขอให้การจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับบรรลุวัตถุประสงค์ที่ได้วางไว้ทุกประการนะครับผมก็ขอ เชิญทุกท่านนะครับได้ร่วมกัน เปิดงานโครงการนี้ร่วมกันนะครับก็ขอให้ ทุกท่านที่มาเที่ยวชมงานนะครับตั้งแต่วันนี้วันที่ 28 จนถึงวันที่ 30 นะครับได้มีความสนุกสนานกับการจัดกิจกรรมของเทศบาลตำบลวิชิตนะครับก็ต้องถือโอกาสนี้นะครับเปิดโครงการเด็กชวนเล่าคนเฒ่าชวนเดินซีซั่น 4 ของเทศบาลตำบลวิชิตณ บัดนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะนะคะ
ค่ะ
และเพื่อให้การเปิดงานของเราในวันนี้ค่ะ ถือว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงความร่วมไม้ร่วมมือของทุกๆภาคส่วนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นท่านประธานในพิธีของเราในวันนี้ที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านมาร่วมเปิดงานของเรานะคะ ตลอดจนเจ้าภาพอย่างเทศบาลตำบลวิชิต
ค่ะ
และพี่ใหญ่อบจ.ภูเก็ตนั่นเอง และทุกๆท่านเดี๋ยวแบ่งซ้ายขวากันเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดกับเราค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านซ้ายขวาได้เลยนะคะ
นะคะ
เดี๋ยวเราจะมี
ค่ะ
ริบบิ้นนอกจากจะมีลูกแก้วนะคะ ให้ท่านประธานได้แตะเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีริบบิ้นให้กับแขกผู้มีเกียรติบนเวทีทุกท่านนะคะ ได้ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะคะของการเปิดงานร่วมกันสำหรับในค่ำคืนนี้เด็กชวนเล่าคนเฒ่าชวนเดินแอดวิชิตซีซั่น4นั่นเองนะคะเดี๋ยวเตรียมความพร้อมสักครู่เดียวเดี๋ยวเราจะให้สัญญาณนะคะ
ค่ะ นี่
จะมีการนับถอยหลังนะคะหลังจากนั้นนะคะท่านประธานในพิธีท่านผู้บริหารของเราก็แตะ
ค่ะ
ลูกแก้ววิเศษด้านหน้าได้เลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการนะคะแสดงให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของพวกเราในการจัดงานนี้เกิดขึ้นมาได้ก็เพราะความร่วมมือของทุกๆท่านนะคะอย่างที่ท่านนายอำเภอได้กล่าวไว้ด้วยวันนี้งานในวันนี้ล้วนแล้วแต่สร้างแต่คุณประโยชน์นะคะให้กับทั้งพ่อค้าแม่ขายทำให้น้องๆได้มีเวทีในการแสดงความสามารถพิเศษรวมไปถึงค่ะให้ผู้สูงอายุหรือผู้ทรงคุณค่าทางภูมิปัญญาของเรานะคะได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถแล้วก็ภูมิปัญญาที่ติดตัวมาส่งต่อให้ลูกหลานด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ท่านประธานของเราก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามานับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ
5
5 4 3 2 1
4 3 2 1 ค่ะและนี่ค่ะเด็กชวนเล่าคนเฒ่าชวนเดินนะคะแอดวิชิตซีซั่น4นั่นเองค่ะ
ค่ะพิธีเปิดอย่างเป็นทางการของเรานะคะสำหรับในค่ำคืนนี้ค่ะความร่วมมื่อร่วมใจจากทุกๆภาคส่วนทำให้งานในวันนี้เกิดขึ้นได้และประสบความสำเร็จตลอดทั้ง3ค่ำคืนนั่นเองค่ะ
นี ค่ะ เนี่ยค่ะขอบพระคุณแขกท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านบนเวทีทุกๆท่านตลอดจนทุกๆท่านนะคะที่อยู่ในบริเวณงานของเราด้วยเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ
อย่าเพิ่งลงนะคะเดี๋ยวทุกๆท่านถ่ายภาพร่วมกันสักนิดนึงนะคะถ่ายภาพร่วมกันด้านหน้าก่อนนะคะ
เดี๋ยวยืนเรียงแถวด้านหน้าได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บภาพนะคะความประทับใจของเราในปีนี้กันไว้ก่อนนะคะก่อนที่จะเดินทางไปถึงซีซั่น5ในปีหน้านั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันสักนิดนึงนะคะช่างภาพถ่ายภาพได้เลยนะคะ ถ่ายภาพร่วมกันนะคะเพื่อเป็นเกียรติสำหรับพิธีเปิดของเราเด็กชวนเล่าคนเฒ่าชวนเดิน
ค่ะ
เดินทางมาสู่ซีซั่นที่4แล้วเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในทุกๆซีซั่นเลยนะคะ
ค่ะ รบกวนขอกดไลค์หน่อยค่ะทุกท่านค่ะกดไลค์นี
กดไลค์หน่อยนะค่ะนี่
ยิ้มหวานๆโชว์ช่างภาพด้านหน้าของเราได้เลยนะคะขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะ กดไลค์แล้วก็ต้องกด love ด้วยค่ะ
กด love ด้วย mini heart mini heart หน่อยนะคะ
กด love นี่ mini heart
mini heart สักหนึ่งดวงนะคะ
mini heart นะคะนี่น่ารักมากๆเลยนะคะดวงใจดวงน้อยๆของท่านผู้บริหารของเราทุกๆคนนะคะที่เห็นความสำคัญในการสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆนะคะให้กับพี่น้องประชาชนของเราได้มีส่วนร่วมค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ได้รับเกียรติจากหลายๆภาคส่วนเลยทีเดียวนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ
นี่ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะและหลังจากนี้ ให้มันเข้ากับคอนเซปต์ของเราหน่อย
คอน